เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง InnTech รุ่น ITX-180B มาพร้อมแรงดันสูง และมอเตอร์พลังแรง ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึก รองรับการปรับระดับแรงดันน้ำให้เหมาะกับการใช้งานในแต่ละงาน ไม่ว่าจะเป็นล้างรถ ล้างพื้น หรือกำจัดคราบสกปรกหนัก เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงรุ่นนี้ ใช้มอเตอร์ทองแดงแท้ พลังแรงถึง 2,800 วัตต์ ให้แรงดันเต็มที่ 180 บาร์ ทำความสะอาดได้ทรงพลัง สามารถปรับระดับแรงดันน้ำได้ ใช้งานได้หลากหลาย ทั้งงานเบาและงานหนัก มีระบบ auto stop และระบบดูดน้ำอัตโนมัติ เพิ่มความสะดวก ประหยัดน้ำและใช้งานต่อเนื่องได้ยาวนาน มีล้อเลื่อนขนาดใหญ่พร้อมโลม้วน เก็บสายฉีดและสายไฟ ทำให้เคลื่อนย้ายง่าย และเป็นระเบียบเมื่อจัดเก็บ ทั้งยังมาพร้อมกับอุปกรณ์ครบชุด มีทั้งหัวพ่นโฟม สายไฮดรอลิกที่มีความยาวถึง 5 เมตร เพียงประกอบก็สามารถใช้งานได้ในทันทีเลยค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ